วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะครับ มีผู้โชคดีมารายงานตัวแล้วนะครับ เปิดได้ทองแดงเลข 22 ด้านในมีข้อความแลกรับทองคำสมบูรณ์นะครับ ก็ทองคำองค์นี้เราก็จะแลกกันนะครับ ก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ ก็โชคดีแล้วก็ศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อ นี่นะครับ ส่งมอบให้อย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้ผมขอเก็บ แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ทำลายนี้นะครับก็ขออนุญาตทำลายเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ ท่านก็ที่ ยังลุ้นต่อกันได้นะครับ มีเงินหน้าทองคำนวะหน้าทองคำอีกหลายรายการนะครับ นี่ก็ยินดีผู้โชคดีด้วย ตอนนี้ก็ส่งมอบกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้โชคดีก็ได้รับทองคำองค์เดียวในโลกไปแล้วนะครับ องค์นี้จะแลกรับเป็นทองคำหรือจะเลือกรับเป็นเงินสด100,000 บาทก็ได้นะครับ ท่านผู้โชคดีเลือกที่จะรับ เป็นวัตถุมงคลเป็นพระเพื่อไปบูชาแล้วก็เสริมดวงเสริมบารมีเพื่อ ขอให้มีโชคมีลาภต่อไปก็ขออวยพร ให้ท่านมีโชคมีลาภที่ใหญ่ยิ่งขึ้นกว่านี้ แล้วก็มาร่วมบุญกับหลวงพ่อกันอีกนะครับ ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็มีผู้โชคดีนะครับ รายงานตัวแจ้งว่า เปิดได้รายการลุ้น ทองแดงเลข 22 ข้างในมีข้อความสามารถแลกรับ ตัดชิดทองคำ ได้นะครับ วันนี้ก็มารับมารายงานตัวผมจะแกะแล้วก็เราก็จะแลกกันนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมอบ ให้ผู้โชคดีรับไปเลยนะครับ แล้วองค์นี้ก็จะกลับมาอยู่กับผมผมก็จะทำลายข้อความแล้วนะครับ ถูกต้องชัดเจนแล้วผมจะทำลายเลยนะครับ อันนี้ผู้โชคดีก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่า ได้รับเรียบร้อยผมขออนุญาต
ถ่ายรูปจริงเลย
นี่นะครับ นี่ก็รายการนี้ก็มีผู้โชคดีรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะท่านที่ ยังเช่าบูชาหรือร่วมบุญกับทางวัด อีกก็ยังลุ้นได้นะครับลุ้นรายการอื่นๆเงินหน้าทองคำนวัดทองคำกับหลายหลายรายการนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ก็ร่วมลุ้นร่วมบุญไปด้วยกันนะครับ